สวัสดีครับพบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ก็ต้องเป็นเรื่องสวนะครับวันนี้เพราะมันเป็นควันหลงสวมีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย ที่จะบอกกล่าวเล่าขานกัน หนึ่งในนั้นครับผู้สมัครสวคนหนึ่งก็คือคุณสันธนะประยูรรัตน์ ซึ่งคุณสันธนะนี่ ก็อยู่ในแวดวง มาเฟียแวดวงการพนัน เวลามีข่าวเรื่องราวเหล่านี้นักข่าวก็ไม่รู้จะไปถามใคร ก็ถามคุณสันธนะนี่นะครับ คุณสันธนะก็ได้ตอบหมดทุกเรื่องเลยทีเดียวตอบทุกเรื่องเลย เอาประเด็นแรกก่อนคุณสันธนะก็ไปสมัครสวนะครับ แล้วก็ตกรอบระดับอำเภอระดับจังหวัดตกรอบจังหวัดไม่ได้เป็นตัวแทนจังหวัด คุณสันธนะก็ออกมาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะเป็นสวหรอก ปลอมตัวมา อยากจะจับโจรต้องทำตัวเป็นโจร ก็ไปปลอมตัวเพื่อจะได้รู้เรื่องราวที่มีการหัวมีการ มีโพยมีอะไรกัน คุณสันธนะว่าอย่างนั้น ไม่ได้อยากจะไปเป็นสว แค่ปลอมตัวเข้าไป ก็เสียดายครับปลอมตัวไปเป็นสายลับก็ได้แค่ ระดับจังหวัด ถ้าเกิดคุณสันทนาเป็นตัวแทนของระดับจังหวัดได้ไปในระดับประเทศก็ได้เป็นไปสายลับดูในการเลือกระดับประเทศอีกเช่นกัน ก็อยากให้คุณสันทนาออกมาจัดการให้ได้ ในการที่มันมีโพยมีหัวมีอะไรกันจัดการให้ได้ลากคน มาเข้าคุกให้ได้ นะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะอุตส่าห์เข้าไปสืบราชการลับแล้วไง เป็นตำรวจเก่าด้วยอ่ะ พูดเรื่องสวเท่านี้ก่อนพูดโยงไปถึง เสี่ยโจ้ปัตตานี ซึ่งคุณสันทนาออกมาพูดประหนึ่งว่ารู้จักเสี่ยโจ้เป็นการส่วนตัว รู้เรื่องราวของเสี่ยโจ้ทั้งหมด รู้ว่าเสี่ยโจ้เป็นผู้สนับสนุน คุณทักษิณชินวัตรในการให้เงินให้ทอง รู้ไปหมดว่าเสี่ยโจ้มีเครื่องบินส่วนตัว รู้ไปหมดว่าเสี่ยโจ้อยู่ที่กัมพูชา รู้ไปหมดเลย รู้ว่าเสี่ยโจ้ เดินทางไปที่กัมพูชาตอนหนีคดีได้เพราะคุณทักษิณชินวัตรช่วย ถ้าเป็นคุณทั่วไปฟังแล้วก็จะเชื่อนะ คนที่ไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้ฟังแล้วก็จะเชื่อนะครับเพราะคุณสันทนาพูดจา แบบ เหมือนผู้รู้ คือรู้ทุกเรื่อง เอาเรื่องเสี่ยโจ้ปัตตานีก่อนดีกว่า เสี่ยโจ้ไม่เคยทวงบุญคุณคุณทักษิณชินวัตรนะครับ คนอย่างเสี่ยโจ้ ซึ่งเป็นคนสุภาพ อ่อนน้อม มีสัมมาคารวะ ไม่มีทางเด็ดขาด ที่จะไปทวงบุญคุณคุณทักษิณชินวัตร เนี่ยประเด็นนี้นะประเด็นแรก ประเด็นที่สองเสี่ยโจ้มีเครื่องบินส่วนตัว ไม่มีครับ เสี่ยโจ้ไม่ใช่ไม่มีเงินซื้อนะ ไม่มีเพราะว่าไม่รู้เสี่ยโจ้จะซื้อทำไม เสี่ยโจ้เป็น นักโทษนะ เป็นผู้ร้ายที่หนีคดี มีเครื่องบินส่วนตัวมันไม่ได้ขับไปประเทศนู้นประเทศนี้ได้ตามอำเภอใจนะเว้ย เพราะฉะนั้นเสี่ยโจ้ จะไปมีเครื่องบินส่วนตัวเนี่ยเวลาไปประเทศไหนเวลาเสี่ยโจ้จะไปเล่นการพนัน เสี่ยโจ้ก็ไปทางช่องทางธรรมชาติ แล้วไม่จำเป็นต้องมีเครื่องบินส่วนตัวหรอก และที่ผมรู้มาคุณสันทนะกับเสี่ยโจ้ไม่เคยเจอกัน คุณสันทนะพยายามจะไปเจอคุณเสี่ยโจ้แต่ ไม่ได้เจอเสี่ยโจ้ไม่ ไม่ไม่เจอไม่ให้เจอ อ่ะเท่านั้นดีกว่า คุณสันทนะเติบโตได้มา ก็เพราะบ่อนเนี่ยแหละครับคุณสันทนะไปทุกบ่อน บ่อนเล็กบ่อนน้อย บ่อนใหญ่บ่อนอะไรไปหมด ไปทุกบ่อน ไปทำอะไร คุณสันทนะรู้ดิ ไม่ได้ไปเล่นนะครับ รู้ดิ มีบ่อนบ่อนหนึ่งนะครับ ที่คุณสันทนะไป อยู่แถวแถวเตาปูน เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะ แล้วก็เจอนักเลงคนหนึ่งยิงครับ แต่คุณสันทนะ ไม่เป็นอะไรครับ ไปโดนคนขับรถตาย คนขับรถลูกน้องคุณสันทนะตายและคุณสันทนะประกาศว่า จะเอาคืน จะล้างแค้น ใครที่ทำให้ลูกน้องเขาตาย ประกาศแบบดุดันขึงขัง สิบกว่าปีแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าแค้นต้องชำระ ยี่สิบปียังไม่สายครับ คุณสันทนะยังมีเวลาอยู่นะครับ เพราะมันยังไม่ครบยี่สิบปีที่จะไปเอาคืนที่จะไปล้างแค้นคนที่ยิง ลูกน้องตายตอนนี้เขาก็ยังอยู่ครับมีชีวิตอยู่ ถ้าอยากรู้ชื่อนามสกุล ถามผมได้ ว่าใครเป็นคนยิงลูกน้องคุณสันทนะตาย คือบางเรื่องบางเหตุการณ์นะครับ ถ้าคนไม่ได้อยู่เหตุในเหตุการณ์คนไม่มีพรรคพวกเพื่อนฝูงอยู่ในเหตุการณ์ จะไม่รู้หรอกครับไอ้คนที่คุยโม้มันเป็นอย่างไร มันคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น ปรากฏว่า ถ้าไม่อยู่ในเหตุการณ์เราก็จะไม่รู้อ่ะแต่บางเรื่อง เราอยู่ในเหตุการณ์เพื่อนเราอยู่ในเหตุการณ์ ก็จะรู้ ก็พูดผิดพูดถูกไปนักข่าวมันจะไปรู้เรื่องอะไรอ่ะ นักข่าวมันก็ต้องการข่าวอ่ะ ก็ถามไปเรื่อย ผิดถูกกูก็ไม่สนกูได้ข่าวมาแล้วกูก็ไปลงข่าวก็เท่านั้นเอง นะ ตอนแรกนะ ผมชื่นชมคุณสันธนะนะ ตอนที่มีตำรวจนายพลเนี่ยไปบุกจับ เป็นล้านอ่ะเป็นแบบที่ที่เป็นเป็นล็อกๆอ่ะ แล้วคุณสันธนะออกมาโวยวายอ่ะ มาโวยวายมาด่าในพลน่ะ มีการปากเสียงกันโอ้นี่แน่เว้ย เท่ว่ะแม่งหวีผมเรียบแป้ใส่เสื้อแบบผู้ดีอ่ะแล้วถือกระเป๋าเขาจะมีกระเป๋าอ่ะใส่ปืนโอ้โหเท่มาก ภาพติดตาเลยว่าเอ้ยไอคนนี้แม่งเจ๋งเลย แต่ปรากฏว่าตอนคุณชูวิทย์ท้าต่อยอ่ะ ผมเลยหมดศรัทธาเลยอะไรว่ามันไม่กล้าต่อยกับชูวิทย์วะ ชูวิทย์ก็ไม่เห็นได้มีอะไรเลยแก่ก็แก่แล้ว ชูวิทย์ก็รุ่นราวคราวเดียวกับผมอายุรุ่นเดียวกันเกิดสองพันห้าร้อยสี่ สันธนะก็แก่กว่าหน่อย แล้วจริงๆแล้วแบบไม่ตกใจคือถ้าคุณชูวิทย์เขาตะโกนท้าต่อยเอ้ยมาเงี้ยเราก็ทำเป็นขึงขังเนี่ยว่าเอ้ยไป เดี๋ยวให้ลูกน้องกระซิบลูกน้องเฮ้ยมึงล็อกกูไว้นะเว้ย มึงล็อกกูนะเว้ยมึงอย่าให้กูไปนะเว้ย เดี๋ยวกูจะ ทำคอนเทนต์หน่อยเฮ้ยชูวิทย์มาดิเลยลูกน้องก็ล็อกก็ไม่มีการต่อยกันก็ไม่เสียฟอร์มกันนะ ใช่ปะ กับ กับตกใจอะ ตกใจไม่เหมือนตอนที่ไปหาชูวิทย์ ที่โรงแรมนะชูวิทย์แบบนอบน้อมครับครับชะล่าใจ ผมก็เลยเอ้ยตกลงมันยังไงวะเนี่ยสันทนะ เป็นนักเลงยังไงผมถามปั๊บเฟื่อผมแล้วเคยยิงคนตายเปล่า มันบอกไม่เคยไม่เคยรู้นะว่ายิงใครตาย ไม่เคยไม่เคยรู้แต่อาจจะยิงคนตายก็ได้ไม่รู้ มันยังไงนะครับผม อ่ะ ก็ไม่มีอะไรก็อยากจะเล่าให้ฟังเท่านั้นนะก็อยากจะเสือกไง แล้วผมก็อยากจะบอกทุกคนด้วยนะบอกบอกเพื่อนๆที่ดูในคลิปผมบอกที่คนเคยดูถูกผม บอกที่คนเคยด่าผมอีลงอีแรงอ่ะ <laughs> จริงๆแล้วผมไม่ใช่อีแรงหรอกผมคือพญาอีแรงนะเว้ย คือ คนเราผ่านประสบการณ์ผ่านชีวิตอะไรมาไม่จำเป็นต้องคุยโม้หรอกไม่รู้จะโม้ไปทำหาอะไรโม้ไปโม้มาเดี๋ยวแม่งจะเข้าตัวเพราะเราก็ไม่รู้เราไปทำใครเขาไว้มั่งเราไปกระทืบใครเขาไว้มั่ง ไปโม้อย่างนี้เดี๋ยวเขาก็หมั่นไส้ลูกหลานเขาก็จะมากระทืบเราแล้วเราจะไปสู้ใครก็ได้แก่จะตายหงตายห่านะ <laughs> ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังเท่านั้นเอง แล้วทำไมต้องมาเล่าเพราะว่า ก็อยากจะให้รู้เพราะเสี่ยโจ้ปัตตานีผมไม่ได้ไปรู้จักส่วนตัวนะแต่พรรคพวกเพื่อนฝูงผมลูกพี่ผมรู้จักนะ ก็เลยบอก ก็เล่าเรื่องแล้วเราก็อยากจะแก้ข่าวอ่ะเพราะว่า บางทีเขาไปทำให้เขาเสียหาย เข้าใจป่ะไอ้เรื่องเรือน้ำมัน ก็ไม่รู้เขาเป็นคนจ้าง ให้กัปตันแม่งขโมยไปป่ะหรือกัปตันแม่งขโมยไปเองเราก็ไม่รู้และเรือสามลำนั้นมันมีเรือของใครบ้างเราก็ไม่รู้ไง เราก็ไปพูดจาปราศรัยกันไปเรื่อยจนเขาเสียหายเสี่ยโจ้ก็อาจจะไม่รู้ไม่ยุ่งไม่อะไรก็ได้เปล่าวะ <coughs> ใช่ป่ะ และเขาก็โดนคดีเดียวนะเว้ย ไม่ได้โดนหลายคดีที่บอกมีสิบคดียี่สิบแม่งยกคำร้องหมดเลยเว้ยไม่ได้โดนหาเหวอะไรเลย เขาเป็นนักธุรกิจ ธุรกิจถูกกฎหมายเขาเยอะแยะมากมาย ส่วนการค้าน้ำมันเถื่อนใครเขาก็ค้ากันหรือเปล่าวะมีเสี่ยโจ้ปัตตานีคนเดียวหรือเปล่าวะที่ค้าน้ำมันเถื่อนไม่ก็ค้ากันหมดล่ะไปถามพวกนักการเมืองเนี่ย ไปเขารู้ดี ตำรวจรู้ดี ไปถามผู้การผู้การตำรวจน้ำรู้ดี นะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็เสียดาย ถ้าเกิดว่ามีคนอย่างคุณสันธนะไปเป็นสวสักคนหนึ่งผมว่าสภา วุฒิสภา ก็น่าจะมีสีสัน มากขึ้นกว่านี้ก็เสียดายจริงๆครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ ด้วยดีเสมอมานะขอบคุณมากๆ แล้วก็ถ้าจะซื้อหนังสือ ธรรมะสไตล์กิจก็สั่งจองกันมาได้นะช่วยกันหน่อย นะอุดหนุนกันหน่อยเงินไปเข้ากองทุนอิสระพล ดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัด กองทุนนี้ก็ดูแลคนดูแลหมามาร่วมสิบปีแล้วนะ ถ้าดูใน YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง ให้ผมด้วยและดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย หนึ่งในนั้นก็จะมีหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตที่ผมเขียนขึ้นเองรวบรวมเรื่องราวองค์เทพเจ้าพิธีกรรมพิธีการคาถาเครื่องสักการะหมดเลย รวมหมดในเล่มนี้ สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับน่าจะเก็บไว้เก็บไว้อ่านในรถในห้องนอนในห้องพระในบ้านหรือซื้อให้กับคนที่เรารักก็ได้ นะครับเงินเข้ากองทุนอิสรพลเช่นเดียวกันดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัด เช่นเดียวกันนะครับ ติดต่อผมทาง เฟซบุ๊ก ดร.กิจพลเดชวิสัย ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันกิ้งก้างเข้ามาพูดคุยหรือจะร้องเรียนเรื่องราวต่างๆก็ได้ ตอนนี้ทำไว้สองคดีคดีแรกก็คือผู้การระดับผู้การเลยนะพลตำรวจตรีนะมาร้องเรียนผมเรื่องเกี่ยวกับมีการคอร์รัปชันในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ประมาณหกร้อยล้านบาท ตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานอยู่เดี๋ยวจะไปยื่นหนังสือ ที่ประธานกรรมาธิการปปช เรื่องที่สองก็คือเรื่องมาดาม เปิ้ล ที่โดนผัวเก่า เอาเรื่องราวเป็นเท็จไปเล่าให้ฟังในรายการโหนกระแสทั้งชั่วโมงเลย เดี๋ยวถ้าเรื่องราวมันเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวก็จะมีการไปแจ้งความจับคนนู้นคนนี้ นะครับผม โอเค นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามด้วยดีเสมอมานะครับขอบคุณมากๆแล้วก็ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ชายชื่อติดชีวิตกลับกัน